Chalawat Chonlamak เลขที่ 6 พุทธบริหารการศึกษา อะหังอะเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อะนิโค โหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ มะมะ มาตาปิตุ อาจาริยาจา ยาติมิตาจา สัพพรัมมจาริโนจา อเวรา โหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคา โหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อิมัสสมิง อาราเม สัพเพ โยคิโน อเวรา โหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคา โหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อิมัสสมิง อาราเม สัพเพ ภิกขุ สามเณราจา อุปาสกาอุปาสิกาโยจา อเวรา โหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคา โหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อัมหากังจตุปัจจยทายกา อเวรา โหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคา โหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อัมหากังอารักขาเทวตา อิมัสสมิง วิหาเร อิมัสสมิง อาวาเส อิมัสสมิง อาราเม อารักขา เทวตา อเวรา โหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคา โหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ สัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพปุคคลา สัพเพ อัตตภวะปริยาปันนาสัพพาอิทธิโย สัพเพปุริสา สัพเพ อริยา สัพเพอนาริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพ วินิปา ติกา อเวรา โหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคา โหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ทุกขา มุจันตุ ยะถาลัทธสัมปัตติโต มาวิคัจฉันตุ กัมมัสสกา ปุรติมายะทิสายะ ปัจฉิมายะทิสายะ อุตรายะทิสายะ ทักขิณายะทิสายะ ปุระถิมายะอนุทิสายะ ปัจฉิมายะอนุทิสายะ อุตรายะอนุทิสายะ ทักขิณายะอนุทิสายะ เหติมายะทิสายะ อุปาริมายะทิสายะ สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพปุคคลา สัพเพ อัตตภวะปริยาปันนา สัพพาอิทธิโย สัพเพปุริสา สัพเพ อริยา สัพเพอนาริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา เวรา โหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคา โหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ทุขา มุจจันตุ ยะถาลัทธสัมปัตติโต มาวิคัจฉันตุ กัมมัสสกา อุทธังยาวะภวัคคาจา อโท ยาวะอวิจิโต สมันตาจักกวาเลสุ เยสัตตาปะทวีจารา อัพยา ปัชชานิเวราจา ทุกขาจานุปัตถวา อุทธังยาวะภวัคคาจา อโท ยาวะอวิจิโต สะมันตา จักกะวาเลสุ เย สัตตา อุทะเก จารา อัพยาปัชฌา นิเวรา จะ นิททุกขา จะ นุปัททวา อุทธัง ยาวะ ภะวัคคา จะ อะโธ ยาวะ อะวิจิโต สะมันตา จักกะวาเลสุ เย สัตตา อากาเส จารา อัพยาปัชฌา นิเวรา จะ นิททุกขา จะ นุปัททวา